ต่อไปร้องเพลงประจำพิศโลกครับไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันไปจะไปก็รีบไปไปก็ทีแล้วจะไปก็ที่ใกล้ใกล้ต่าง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 ตเออตกเปื้อนได้ไหมครับลงเรียนอะไรนะ อยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างห้องอะไรเรียนเก่งไหมกินเก่งไหมคุยเก่งไหมอ่ะตอบเพื่อวต่งหน่อยโอ้โห